สวัสดีค่ะ จากช่อง Ribbon by Bua นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำดอกไม้แบบนี้นะคะ ใช้ริบบิ้น3เส้นนะคะ ลายนี้เป็นลายน่ารักนะคะ ทำง่ายค่ะ ขั้นตอนไม่เยอะนะคะ สามารถทำตัวเปล่าไว้ได้นะคะ สามารถใส่เหรียญที่หลังได้นะคะ แบบนี้นะคะ อุปกรณ์ของเรานะคะก็จะมีกรรไกรนะคะ มีแหนบ มีเหรียญนะคะ ริบบิ้นที่ใช้นะคะ ตัวนี้เป็นริบบิ้นตาเพชรนะคะ เบอร์2ค่ะ เราจะตัดริบบิ้นมา3เส้นนะคะ ตัดความยาวอยู่ที่75เซนติเมตรค่ะ ตัดปลายแหลมทั้ง2ด้านนะคะ พับครึ่งริบบิ้นลงมาค่ะ พับครึ่งริบบิ้นแบบนี้เลยนะคะ รีดรอยพับให้เป็นรอยนะคะ ตรงนี้ จากนั้นนะคะ เราก็ จะมาขึ้นฐานกันเลยนะคะ ริบบิ้นเส้นที่1ค่ะ เส้นที่2คล้องเส้นที่1ค่ะ เส้นที่3นำริบบิ้นสอดเข้าห่วงตรงนี้นะคะ แล้วก็ล้วงเอาริบบิ้นเส้นที่2เข้ามาในห่วงนะคะ จากนั้นเราก็ดึงทั้ง3มุมนะคะ ให้เป็นสามเหลี่ยมนะคะ ดึงให้ได้สามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ ดึงทั้ง3มุมค่ะ ดึงให้กระชับนะคะ รีดให้เป็นรอยนะคะ เราจะได้สามเหลี่ยมลักษณะนี้นะคะ แบบนี้เลย จากนั้นนะคะ เราจะพับริบบิ้นเส้นด้านบนเฉียงขึ้นมาแบบนี้นะคะ ริบบิ้นเส้นด้านล่างขวามือพับเฉียงขึ้นมาค่ะ ริบบิ้นเส้นด้านล่างตรงนี้นะคะ นำปลายริบบิ้นนะคะ สอดเข้าช่องตรงนี้นะคะ แบบนี้เลย จากนั้นเราก็ดึงนะคะ ดึงให้กระชับนะคะ รีดให้เป็นรอยนะคะ แบบนี้เลย ดึงให้กระชับนะคะ รีดให้เป็นรอยนะคะ การริบบิ้นเลื่อนหลุดนะคะ แบบนี้เลยนะคะ เราจะได้ลักษณะนี้นะคะ ด้านบนแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ เราพลิกกลับด้านมาค่ะ พลิกกลับด้านมา เราจะจับริบบิ้นนะคะ ขึ้นมา3เส้นนะคะ ริบบิ้นเส้นที่1ค่ะ เส้นที่2ทับ เส้นที่1แบบนี้นะคะ เส้นที่3ทับ เส้นที่2นะคะ ริบบิ้นทับกันด้านบน3เส้นแบบนี้ค่ะ ด้านล่างก็เหลือริบบิ้นอยู่3เส้นนะคะ เราจะวางริบบิ้นเส้นด้านบนนะคะ เส้นนี้ ลงมาแบบนี้ค่ะ หยิบเอาริบบิ้นเส้นด้านล่างขึ้นมาทับด้านบนนะคะ วางริบบิ้นเส้นด้านบนลงมาค่ะ หยิบเอาริบบิ้นเส้นด้านล่างขึ้นมาทับด้านบนแบบนี้นะคะ แบบนี้เลย แบบนี้นะคะ วางริบบิ้นเส้นด้านบนลงมานะคะ แบบนี้หยิบเอาริบบิ้นเส้นด้านล่างนะคะขึ้นมาทับด้านบนนะคะ แบบนี้นะคะ ริบบิ้นเส้นด้านล่างก็จะหมดแล้วนะคะ เขาจะมาโผล่ด้านหลังตรงนี้ค่ะ3เส้นนะคะ เราจะให้ด้านบนนะคะเหลือริบบิ้นอยู่แค่2เส้นนะคะ เหลือแค่2เส้นตรงนี้เราจะวางเส้นนี้นะคะ วางลงมาแบบนี้เลยค่ะ ยกริบบิ้นขึ้นมานะคะ วางลงมาแบบนี้ดัน2เส้นตรงนี้นะคะออกมานะคะ ดันออกมาแบบนี้นะคะ เราจะเอา2เส้นที่เหลือนะคะสอดเข้าห่วงตรงนี้นะคะห่วงที่1ห่วงที่2นะคะเอาริบบิ้นเส้นแรกนะคะ สอดเข้าไปห่วงที่1ค่ะ แบบนี้เลย ดึงแบบนี้นะคะริบบิ้นเส้นที่2นะคะแล้วก็สอดผ่านห่วง1นะคะมาโผล่ห่วงที่2แบบนี้เลยนะคะ แบบนี้เลยแล้วก็ดึงค่ะ ปล่อยมือริบบิ้นก็จะยุ่งๆแบบนี้เลยค่ะ ค่อยๆรวบริบบิ้นเข้าหากันนะคะ หรือเพื่อนๆจะดึงทีละเส้นก็ได้นะคะแล้วแต่ถนัดนะคะ เราก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ ริบบิ้นเขาจะยังไม่แน่นค่ะเขาจะยังหลวมๆนะคะ เราจะได้ลักษณะนี้ ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้เลยพลิกกลับด้านมาค่ะ พลิกกลับด้านมาแล้วก็ จะได้แบบนี้นะคะ แบบนี้เลยแล้วก็ดึงนิดนึงค่ะ ระวังริบบิ้นบิดผิดรูปด้วยนะคะ แบบนี้นะคะเราจะได้แบบนี้เขาจะยังไม่แน่นนะคะเขาจะยังดูหลวมๆอยู่นะคะ จากนั้นนะคะเราจะจับริบบิ้นขึ้นมาไว้ในมือ1เส้นนะคะนับไป1 2นะคะวางพาดริบบิ้นหน้าเส้นที่2ค่ะ แบบนี้ใช้มือซ้ายจับไว้นะคะจับริบบิ้นขึ้นมาอีก1เส้นนับไป1 2เหมือนเดิมค่ะ วางพาดริบบิ้นหน้าเส้นที่2นะคะ จับริบบิ้นขึ้นมาอีก1เส้นนับไป1 2วางพาดริบบิ้นหน้าเส้นที่2นะคะ จับริบบิ้นขึ้นมา1เส้นนะคะนับไป1 2นะคะ วางพาดริบบิ้นหน้าเส้นที่2ค่ะ แบบนี้เลยริบบิ้นเราจะเหลือแบบนี้นะคะด้านบนเหลืออยู่2เส้นแบบนี้ เราจะเอาริบบิ้นเส้นแรกค่ะ ทับเส้นสุดท้ายนะคะที่เราพาดมาเมื่อกี้นะคะลอดเข้าช่องตรงนี้นะคะ แล้วก็จะสอดแบบนี้เลย เส้นที่2ค่ะสอดช่องเดิมนะคะ แต่เบี่ยงให้ริบบิ้นไปโผล่ช่องที่2นะคะแบบนี้ ถัดจากเส้นที่1นะคะ แบบนี้นะคะ เราจะได้ลักษณะนี้เลยค่ะหลวมๆแบบนี้นะคะพลิกกลับด้านมาไล่ดึงในขั้นตอนนี้นะคะ ไล่ดึงทั้ง6เส้นค่ะ ค่อยๆดึงนะคะไม่ต้องดึงแรงนะคะ พอเราดึงกระชับแล้วนะคะ เราก็จะสอดเก็บริบบิ้นค่ะ ริบบิ้นตรงนี้จะยังไม่เท่ากันนะคะ เขาจะยังเป็นแบบนี้อยู่นะคะ เราก็จะสอดเก็บริบบิ้นนะคะ สอดไปตามแนวริบบิ้นโผล่ช่องที่2นะคะ ดึงค่ะ ดึงนิดนึงนะคะ แล้วก็สอดนะคะ สอดเก็บริบบิ้นธรรมดานะคะ สอดจนครบทั้ง6เส้นนะคะ แบบนี้เลย ริบบิ้นขั้นตอนนี้จะยังไม่แน่นนะคะ จะยังดูหลวมๆนะคะ แล้วก็จะยังไม่เท่ากันค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็สอดให้ครบเลยค่ะ สอดให้ครบทั้ง6เส้นนะคะ พอเราสอดครบแล้วนะคะ เราก็ไล่ดึงค่ะ ไล่ดึงทั้ง6เส้นนะคะ ค่อยๆดึงนะคะ ไม่ดึงแรงนะคะ ตรงนี้จะยังไม่เท่ากันค่ะ แล้วก็จะบีบด้านข้างนะคะ บีบแบบนี้นะคะ บีบด้านข้างนิดนึงนะคะ บีบแบบนี้แล้วก็ไล่ดึงอีกรอบค่ะ แบบนี้นะคะ เราจะได้ลักษณะนี้นะคะ พลิกกลับด้านมาค่ะ ดึงตรงนี้อีกนิดนึงก็ได้นะคะ ดึงด้านบนนะคะ ดึงให้กระชับนะคะ ใช้มือซ้ายแล้วช่วยประคองไว้นะคะ ค่อยๆดึงค่ะ เราจะได้ลักษณะนี้นะคะ จากนั้นนะคะ เราจะมาทำเกสรด้านในตรงนี้นะคะ เราก็จะทำแบบง่ายๆค่ะ จับแบบนี้นะคะ จับแบบนี้เลย ดึงริบบิ้นมาตรงๆแบบนี้ นับจากตัวฐานของเขาเลยนะคะ นับจากเส้นที่เราจะสอดนะคะ 1 2 3 นะคะ นับมา3ช่องนะคะ 1 2 3 ตรงนี้นะคะ สอดแบบนี้เลยค่ะ แบบนี้เลย แล้วก็ดึงรวมไว้นะคะ ยังไม่ต้องดึงแน่น เส้นที่2นะคะ สอดเหมือนเดิมนะคะ ดึงริบบิ้นมาตรงๆแบบนี้เลย สอดถัดจากเส้นที่1นะคะ เส้นที่2 สอดตรงนี้ เราจะสอดถัดกันไปเรื่อยๆนะคะ จนครบทั้ง6เส้นนะคะ 2 3 4 5 6 นะคะ สอดเข้าไปด้านในตรงนี้นะคะ เส้นที่2 สอดค่ะ เส้นที่3นะคะ ดึงริบบิ้นมาตรงๆเลยค่ะ สอดนะคะ เส้นที่4นะคะ ดึงริบบิ้นมาตรงๆค่ะ สอดนะคะ ด้านในตรงนี้นะคะ ถัดกันไปเรื่อยๆนะคะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่5นะคะ สอดถัดจากเส้นที่4นะคะ แบบนี้เลย เส้นที่6นะคะ ช่องสอดจะอยู่ด้านในนะคะ เส้นที่6นะคะ สอดด้านในเลยค่ะ แล้วก็หาช่องสอดให้เจอนะคะ เขาจะโผล่ตรงนี้นะคะ ริบบิ้นนะคะ แล้วก็ไล่ดึงค่ะ ไล่ดึงเส้นที่1นะคะ ตรงนี้ ไล่ดึงทั้ง6เส้นค่ะ ไล่ดึงให้กระชับนะคะ แล้วก็ จะได้ประมาณนี้นะคะ พอเราดึงกระชับแล้วเราจะได้ประมาณนี้ แล้วก็พลิกกลับด้านค่ะ พลิกกลับด้านมาสอดเก็บริบบิ้นเหมือนเดิมนะคะ เหมือนรอบแรกที่เราสอดเก็บนะคะ สอดไปตามแนวริบบิ้นโผล่ช่องที่2นะคะ สอดจนครบทั้ง6เส้นค่ะ เป็นการสอดเก็บริบบิ้นธรรมดานะคะ แบบนี้เลย แล้วก็ไล่ดึงนิดนึงค่ะ ไม่ดึงแรงนะคะ ค่อยๆดึงนะคะ เราจะได้ประมาณนี้นะคะ พลิกกลับด้านมาดูด้านบนนะคะ เราจะได้ ลักษณะนี้เลยค่ะ แบบนี้เลย จากนั้นนะคะ เราจะมาทำกลีบด้านข้างตรงนี้นะคะ แล้วก็จะทำแบบง่ายๆนะคะ จับแบบนี้นะคะ จับริบบิ้นมาตรงๆ พาดมาหน้าเส้นที่2แบบนี้เลยค่ะ วางเลยค่ะ ใช้มือซ้ายจับไว้นะคะ แบบนี้เลย เส้นที่2 แล้วก็ ดึงริบบิ้นมาตรงๆ พาดหน้า เส้นที่3แบบนี้เลย เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่3 พาดหน้า เส้นที่4นะคะ เส้นที่4นะคะ ดึงมาตรงๆ มาวางหน้าเส้นที่5นะคะ แบบนี้เลย ริบบิ้นด้านล่างแล้วก็ใช้มือซ้ายเราจับไว้นะคะ ด้านล่าง ใช้มือซ้ายจับไว้นะคะ เส้นที่5นะคะ วางพาดมาหน้าเส้นที่6แบบนี้นะคะ ใช้มือซ้ายเราจับไว้นะคะ ด้านล่าง ส่วนเส้นที่6เส้นสุดท้ายนะคะ เราจะนำปลายริบบิ้นนะคะ ดึงมาตรงๆแบบนี้เลย สอดเข้า กลีบแรกที่เราทำตรงนี้นะคะ สอดเข้ามาตรงนี้เลย แบบนี้เลยนะคะ เราจะได้ลักษณะนี้เลยค่ะ เราจะได้ลักษณะนี้ แบบนี้นะคะ จะได้แบบนี้ เราจะพลิกกลับด้านมาค่ะ พลิกกลับด้านมา เราจะดึงนิดนึงค่ะ แล้วเราก็สอดนะคะ จับไว้แบบนี้นะคะ ใช้มือซ้ายเราช่วยประคองไว้นะคะ สอดริบบิ้นโผล่ช่องที่2นะคะ ตรงนี้ ยังไม่ต้องดึงแน่นนะคะ เรายังไม่ต้องดึงแน่นนะคะ เดี๋ยวกลีบด้านบนจะหักนะคะ เราไม่ต้องดึงแน่น สอดนะคะ สอดจนครบทั้ง6เส้นนะคะ แบบนี้เลย เดี๋ยวเรามาจัดกลีบด้านบนทีหลังนะคะ แล้วก็สอดนะคะ สอดไปตามแนวเลยนะคะ ริบบิ้นโผล่ช่องที่2นะคะ ทำเหมือนกันนะคะ ทั้ง6เส้นเลย แล้วก็จะสอด เราก็มาดูกลีบด้านบนนะคะ ถ้าเราดึงแน่นไปแล้วก็สามารถดันขึ้นมาได้นะคะ ใช้แหนบช่วยดันขึ้นมานะคะ แล้วก็จัดกลีบให้เท่ากันค่ะ ไล่ดึงเลยค่ะ ไล่ดึงกลีบนะคะ แล้วก็จะได้กลีบประมาณนี้นะคะ พอเราจัดกลีบเท่ากันแล้วเราจะได้ประมาณนี้ค่ะ แบบนี้เลย จากนั้นเราจะตัดริบบิ้นส่วนเกินเลยนะคะ ขั้นตอนการทำไม่ยากนะคะ ลองไปทำตามดูนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ